ครับ สวัสดีครับ แล้ววันนี้เรามาดูไมค์ Endgame ของ Sony กันดีกว่าครับ อย่างที่ทุกคนเคยรู้เนี่ยครับว่าผมเองอ่ะใช้กล้อง Sony กับไมค์ Sony มาตั้งนานแล้วไม่ว่าจะเป็นความสะดวกความพกพาไม่ต้องมีแบตนู่นนี่นั่นคือมันดีมากครับ ซึ่งวันเนี้ยผมก็จะเอาไมค์ Sony B วัน เอ็ม เนี่ยกับ เอฟ เอ็กซ์ ทรี เนี่ยไปลองถ่ายใน situation แบบต่างๆครับแล้วก็มาพิสูจน์ให้ดูว่าไมค์ Sony เนี่ยดีที่สุดครับ ข้อแรกเลยครับคือเคเบิลฟรีกับแบตเตอรี่ฟรีครับเริ่มที่แบตก่อนเลยหมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาที่เราจะใช้ไมค์ตัวเนี้ยผมแค่เอาน้อง B วัน เอ็ม เนี่ยเสียบเข้าไปในตัว multi interface หรือตัวที่เราไว้เสียบแฟลชนี่แหละเนี่ยเสียบเข้าไปเลยแล้วมันก็ใช้ได้เลยนะครับเพราะงั้นหมายความว่าเราไม่ต้องคอยชาร์จแบตใส่เข้าไปนั่นเองนะครับส่วนอีกอันก็คือเคเบิลฟรีครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาที่เราใช้ไมค์พวกเนี่ยเราจะต้องมีสายต่อเข้ามาที่กล้องใช่ไหมครับซึ่งพวกนั้นอ่ะมันคือการอัดแบบอนาล็อกครับหมายความว่าถ้าสายไม่ดีก็มีโอกาสที่เสียงอาจจะไม่ดีไม่เหมือนอย่างนี้ครับที่เราอัดเป็นดิจิตอลเข้าไปเลยซึ่งมันดีกว่า noise ก็ดีกว่าเอ่อ wave ก็ดีกว่ามันเคลียร์กว่าเยอะเลยครับซึ่งหมายความว่าเราอัดดิจิตอลเนี่ยลงไปที่ตัวไฟล์กล้องได้เลยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเรื่องของ polar pattern ในไมค์ครับหรือก็คือ perception หรือการรับรู้ของไมค์นั่นเองเช่นรับข้างหน้ารับข้างหลังรับตรงกลางอะไรเงี้ยโดยที่ไมค์ตัวเนี้ยมาให้ถึงสาม polar pattern เลยครับก็คือ hyper cardioid cardioid แล้วก็ตัว omni direction นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละตัวทำงานยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราถ่าย test ไฟล์แล้วกันเนาะครับก็เดี๋ยวสิ่งต่อไปที่เราจะทำเนี่ยเราจะทดสอบไอตัว polar pattern นี่แหละที่เขาพูดกันว่าเฮ้ยซื้อไมค์ตัวเดียวเหมือนได้ไมค์สามตัวเนี่ยครับโดยที่มันมี hyper cardioid cardioid แล้วก็ omni direction นะครับโดยที่ตัวแรกเลยที่เราจะทดลองกันคือเราจะใช้ hyper cardioid ซึ่ง hyper cardioid เนี่ยคือมันจะโฟกัสแค่ตรงกลางอย่างเช่นผมมาให้พี่ต้องเล่นกีตาร์แล้วก็ฮัมเพลงใช่ป่ะผมวางนี่เอาตัว B วัน เอ็ม ไว้กับตัว เอฟ เอ็กซ์ ทรี ซึ่งเดี๋ยววิธีการที่เราจะทำเนี่ยก็คือเราวางกล้องตรงแล้วก็ให้เป็น direction ตรงเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเสียงเป็นไงนอกจากพี่ต้องแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนทดสอบตัว cardioid ครับซึ่งตัว cardioid เนี่ยมันก็จะรับข้างๆมาเยอะขึ้นโดยที่ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวผมกับพี่ต้องจะนั่งหันหน้าหากันแล้วก็เล่นกีตาร์กันเราจะมาลองดูว่า sound ของ cardioid ที่สามารถรับสองข้างได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสุดท้ายแล้วเดี๋ยว Omni Direction เนี่ยเราจะไปตลาดเซฟวันนะครับโดยที่ผมจะไปกับน้องสาวผมนี่รันเดี๋ยวเราจะไปกันรันแล้วก็เดี๋ยวจะไปทดสอบกันเพราะว่า Omni Direction เนี่ยมันวงกลมล้อมรอบเนาะก็คือรันอาจจะอยู่หน้ากล้องแล้วพี่อยู่หลังกล้องแล้วเราคุยกันแบบไปกินข้าวไปกินอะไรดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน footage เนี่ยมันจะชัดแค่ไหนแล้วมันก็จะตัดเสียงรบกวนได้เยอะแค่ไหนนั่นเองนะครับไปงั้นเดี๋ยวเราดูพี่ต้องก่อนเนาะ
ได้เลย
ไปเอาพี่ต้องเล่นเลย
ดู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 
นอกจากพี่ต้องจะเล่นกีตาร์เนี่ยผมก็ลองมานั่งพูดให้ทุกคนดูด้วยครับว่า hyper cardioid เนี่ยมันสามารถเก็บเสียงได้ดีมากที่จริงตอนเนี้ยเราจะเห็นว่าบ้านผมเนี่ยลมแรงมากๆซึ่งพอเราใช้ hyper cardioid ใช่ไหมที่มันรับข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็เลยทำให้เสียงรอบข้างเนี่ยไม่เข้ามาแล้วก็ทำให้เสียงผมที่พูดเนี่ยเวลาเราทำบอกหรืออะไรเนี่ยมันชัดมากๆเลยนะครับผม Go away from me.
เครันตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดเซฟวันโคราชนะคะ
โคราชเลยนะ
<laughs>
ไปไปร้านไหนมาบ้างยัง
ยังเลยโมแต่หลงทางไม่ได้ไปไหน
เออ
<laughs> พี่จินเดี๋ยวพาหลง
คือไม่คือคือเมื่อกี้มันเหมือนแบบ เรานัดกับพี่พี่ต้องที่ขับรถอะไว้ไว้ไว้ว่าที่จอดรถใช่ปะ
อ่าฮะ อ่าใช่ใช่
เราอะจอดที่จอดรถแรกพี่ต้องไปจอดรถที่ที่สาม
อ่าสรุปอยู่คนละฝั่ง
แล้วก็แบบอยู่ไหนแล้วแบบก็ก็ก็อยู่ทางเข้าไงอะไรเงี้ย
<laughs> ทางเข้าไหนก็ไม่รู้
เออแม่งตลกมากอะ
มาครั้งแรกหลงเลย
ใช่ปะ
เดินมาเกือบ
สรุปคือหมายความว่าเราซื้อไมค์ตัวเดียวเนี่ยครับเหมือนได้ไมค์สามตัวเลยนั่นเองนะครับ อีกอย่างที่ชอบเลยนะครับก็คือเรื่องของฟิลเตอร์ครับที่มันมี noise reduction กับมี low cut filter ให้อย่างตัว noise reduction เนี่ยมันจะทำให้ตัวไมค์เนี่ยได้เสียงเราชัดขึ้นครับแล้วก็ลดเสียงรอบข้างเนี่ยให้น้อยลง ส่วน low cut เนี่ยครับก็คือเวลาที่ผมพูดเนี่ยถ้าสมมติผมพูดตามพอดแคสต์หรือผมพูดทำ vlog อะไรก็ตามแต่ใช่ไหมแล้วผมรู้สึกว่าเสียงผมเนี่ยมันต่ำมากไป เพราะงั้นผมสามารถ cut ตัว low frequency ได้ด้วยเดี๋ยวแค่ แป๊กไปที่ low frequency เนี่ย เราก็จะตัดเสียงต่ำออกไป แล้วก็จะได้เสียงผมที่ชัดมากขึ้นแล้วครับ หรือเวลาที่เราไปทำ vlog หรือที่ไหนก็ตามที่มันมีเสียงแอร์เสียงเครื่องยนต์ engine เสียงตู้เย็นอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เป็นเสียงแบบต่ำๆเงี้ยเราสามารถที่จะตัดด้วย low cut frequency ได้นั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยครับไมค์ตัวเนี้ยไม่ใช่ไมค์ตัวเดียวนะ แต่จริงๆแล้วมันมีถึง แปด ไมค์ข้างในครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า beam forming ครับทำให้ได้ direction กับเสียงที่มันชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าถามผมนะครับว่าไมค์นี้เหมาะกับใครเนี่ยผมว่าเหมาะกับทุกคนที่ต้องการความ compact แล้วก็ lightweight ครับ คือมันแค่ใส่แล้วเราก็เดินไปได้เลยเนี่ย ไม่ว่าผมจะแบบอ่ะผมจะไป walk หรือผมจะถ่ายสัมภาษณ์เพื่อนมันแค่เสียบง่าย lightweight แล้วก็ compact มากครับ น้องเบามาก เพราะงั้นเนี่ยก็เลยเป็นไมค์อีกตัวหนึ่งที่ผมเลือกใช้ในช่อง DHR นั่นเองนะครับ อ่าแล้วฟังก์ชันต่อไปที่เราจะทดสอบกันนะครับ ก็คือฟังก์ชันตัวฟิลเตอร์ของ Sony B วัน เอ็ม นั่นเองนะครับ โดยที่ถ่ายอันแรกเนี่ยเราจะให้พี่ต้องเขาถ่ายแบบ off filter ก่อนก็คือไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย ส่วนอันที่ สอง เราจะใช้ noise cut filter นะครับซึ่งเป็นตัวเด่นของ B วัน เอ็ม นี่แหละ ไปเดี๋ยวลองมาดูกันเลยดีกว่า ไปพี่ต้องเข้าที่เข้าที่ เดี๋ยว off ก่อนนะ
อันนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์อะไรเลยครับ ส่วนอันนี้ใช้ noise cut filter
อ่ะนะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะคือเราจะทดสอบ noise cut ของไมค์เนี่ยโดยที่ผมจะให้แม่ผมเนี่ยขับรถกระบะให้ผมกับรันเนี่ยขึ้นไปข้างบนแล้วเราจะเปิด noise cut แล้วก็ทำ vlog ไปด้วยดูซิว่าเราจะสามารถลบเสียงลมได้แค่ไหนกันนะครับไปไปดูกันเลยเดี๋ยวผมไปที่รถก่อน อ่ะสิ่งที่เราทำตอน้นี้นะครับคือเดี๋ยวเราถ่ายธรรมดาก่อนแล้วเราก็จะ
โอ
ใช้ noise cancelling อีกรอบครับซึ่งตอนนี้เรามา vlog กันบนเนี่ยรถกระบะเลยอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยโอ๊ย
อ๋อต้นไม้
ซึ่ง ซึ่งเราจะมาดูกันว่าไอเสียง noise หรือเสียงลมเนี่ยเราสามารถตัดไปได้เยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับผมน่าอะไรนะ
ดูความดูความลมแรงได้ที่ผมดูดิ
ดูความลมแรงนี่หัวไปหมดเลยเนี่ย
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันสำหรับฟังก์ชันที่เรียกว่า เอ ที ที นะครับเราจะใช้ในสถานการณ์ที่เราเจอเสียงดังมากๆในพื้นที่นั้นครับเช่นเราไปดูคอนเสิร์ต หรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่เสียงมันดังมากเนี่ยแล้วเราปรับแบบศูนย์เดซิเบลแล้วมันก็ยังดังอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ เอ ที ที ในการลดเดซิเบลลงนั่นเองนะครับถ้าสมมติว่าลดไปสิบลบสิบแล้วลดไปลบยี่สิบเนี่ยไอเสียงที่มันดังมากๆเนี่ยที่มันแตกเนี่ยมันก็จะไม่แตกนั่นเองนะครับผม และนี่คือสรุปว่าทำไมต้อง Sony นะครับ เพราะว่าไมค์ บี วัน เอ็ม ตัวเนี้ยครับ ใช้ง่ายมากครับ เห็นไหมว่ามัน portable มาก มันแค่เสียบเข้าไปใน multi interface แล้วก็คือจบเลย no cable no battery อันนี้เป็นเรื่องแรกมากที่ผมชอบนะครับ และยังสามารถส่งสัญญาณแบบ Analog และดิจิตอลได้ด้วยนั่นเองครับ อย่างเช่นถ้าเราเสียบกับกล้อง เอฟ เอ็กซ์ ทรี ซึ่งรับดิจิตอลได้เนี่ย สัญญาณก็จะเป็นดิจิตอล clean มาก ๆ เลยนะครับ นอกจากนั้นฟิลเตอร์ที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็ยังมีฟิลเตอร์ของ noise reduction นะครับ แล้วก็มีของ low cut นั่นเองสำหรับคนที่ต้องเอาไปถ่ายนอกสถานที่แล้วก็เจอ frequency ที่เสียงมันต่ำหรือมี noise ที่เยอะเนี่ยเราก็สามารถใช้ noise reduction กับตัว low cut filter ได้ด้วยนะครับผม อันต่อไปก็คือ polar pattern ที่มีมาให้ถึง สาม แบบนั่นเองนะครับ และไมค์ บี วัน เอ็ม ตัวนี้นะครับ ก็มีไมค์ถึง แปด ไมค์นั่นเองครับ และเป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า beam forming นั่นเองนะครับ ทีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยครับสำหรับคนที่เป็นครีเอเตอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยครับผมก็แนะนำไมค์ตัวนี้มาก เพราะอย่างแรกเลยคือ สะดวกเบาและก็ได้สัญญาณที่ดีนั่นเองนะครับ เหมาะกับการใช้คู่กับกล้อง Sony มาก เพียงแค่เราเสียบเข้าไปใน Multi Interface เราก็สามารถปรับทั้งหมดได้เลยนะครับผมนี่นี่เห็นไหมว่าเราสามารถปรับได้เยอะมากเลยนะครับเราก็แค่เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้งานได้เลย นั่นก็เลยเป็นเหตุผลให้ผมแนะนำให้เราครีเอเตอร์เนี่ยใช้ไมค์ Sony คู่กับกล้อง Sony นั่นเองนะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสรุปแล้วก็รีวิวของไมค์ Sony บี วัน เอ็ม ใช้กับกล้อง เอฟ เอ็กซ์ ทรี นั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครได้ลองใช้แล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ช่องเรา JinnDHR ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย